ที่อะไรสักอย่างไม่รู้
ทุกคนเอ้ยเขาทำอะไรวะนะ
เขาทำอะไรวะ เฮ้ย
สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ทุกๆคนเลยนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับผมตักนะก็วันนี้นะผมได้มากับน้องชายอีก2คนนะผม น้องฮันนะครับผม
สวัสดีครับผมฮันพาเดินนะครับผม
แล้วก็น้องเบสครับผม
สวัสดีครับผมเบสพาลุยนะครับ
ครับผมเองก็ต้องฝากพี่ๆเพื่อนๆเข้าไปติดตามน้องฮันด้วยครับผมชื่อฮันพาเดินใช่ไหม
ครับ ใช่ครับผม
ใช่
ครับผมก็เป็นยูทูบเบอร์น้องใหม่นะครับผมก็วันนี้เนี่ยเราได้เดินทางมายังบ้านยายปอบนะซึ่งเราเนี่ยไม่ได้กลับมายังบ้านหลังเนี้ย นานมากแล้วทุกคนรอบล่าสุดที่ผมกลับมาก็คือน่าจะเป็นรอบที่ผมเจอ
เดี๋ยวปอบข่าว
ปอบไม่ใช่ปอบข่าวดิคือพี่กลับมารอบนึงคือเหมือนเจอ
อ๋อพี่กลับมารอบนึงแล้ว
ซากอะไรบางอย่างนั่นแหละอยู่บนบ้านยายปอบนะก็คือไม่รู้ว่ายายปอบเนี่ยเอาอะไรมากินกันแน่นะ วันนี้ผมก็เลยถือโอกาสกลับมาพิสูจน์บ้านหลังนี้อีกครั้งหนึ่งก็ไม่รู้ว่าเรามารอบนี้เราจะเจอยายปอบหรือเปล่าทุกคน ก็โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางเข้าไปดีกว่าก็ก่อนไปรับชมคลิปนี้ ผมก็ฝากคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามมาให้ผมกับน้องๆทั้งสองคนนะครับผม โอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรา
ไปกันเลยครับ
เข้าไปข้างในดีกว่าไป
ไป
ไปเดี๋ยวเราทั้งสามคนเนี่ยเดินทางเข้าเลยนะครับ
ครับผม
ไปพี่ตังนำหน้าก่อนเลย
เดี๋ยวว่าผมเลย
น้องฮันพาเดินตาม ไปตรงกลาง
เดี๋ยวมีอ่ะเหมือนรอจ้ะ
ก็เดี๋ยวพวกผมเนี่ยทั้งสามคนจะเข้าไปที่ไหว้ศาลตายายกันนะ
ครับผม มาไหว้ศาลตายายก่อน ก็เรามาทุกรอบเราก็ต้องไหว้เขาทุกรอบนะ
ต้องเข้ามาต้องมาไหว้ศาลตายายกันนะ
มีคนน้ำส้มมันเปลี่ยนแล้วนะก็
เอาน้ำส้มมาเปลี่ยน
นี่นะครับผม
บ่อยนะครับ
เรามาพิสูจน์บ้านหลังนี้ก็จริงนะบ้านยายปอบก็จริงแต่ว่าเรามาทุกรอบ
แต่ว่าเราก็ต้องมาไหว้ศาลตายายก่อนนะครับ
ใช่ รู้สึกว่าไม่รู้ว่า มันความรู้สึกคือเราเนี่ยนับรู้สึกว่าเราจะนับถือเขาเราไม่ลบหลู่เขานะ
ใช่
เรานับถือเขาก็คือเรามาทุกรอบเราก็เหมือนมาพื้นที่เขาอะ เราก็ต้องไหว้เขาทุกรอบนะ โอเค ไม่รู้ใครมาทำเอาไว้นะแต่ว่าก็ดีนะเอาไว้ให้เรากราบไหว้
ใช่
เพราะเหมือนเขาดูแลพื้นที่นี้ด้วยแหละ
ใช่
ไปเดี๋ยวเราเนี่ย เข้าข้างในดีกว่า น้องฮันเนี่ยไม่ได้มานานแล้วนะ
ใช่ผมไม่ได้มานานเลยนะครับพี่
พอเลย เปิดไฟปิดไฟนะ เปิดไฟ ฮะ เดี๋ยว
ผมเนี่ยจะเห็นตั้งแต่ตอนที่ว่าเราเดินเข้ามาแล้วนะเพราะว่าผมเห็นแสงแบบในกล้องเนาะ
ใช่ไหม
แต่ว่าผมไม่กล้าทำนะ
พี่ไม่สังเกตเลยนะ
ผมเนี่ยก็ไม่ได้สังเกตเหมือนกัน
ไปใคร
ผมย้อนกลับไปดู
อะไรมานะ คือใครอะ
ครับ
ยายปอบอ่ะ ดูดิ น้ำไม่มา ยายปอบแกทำอะไรอะ นั่นอะไรอะหัวหมาเหรอ
น่าจะใช่
กะโหลกรู้หัวกะโหลกรู้น่ะ
ตลกเลย
แกน่าจะปลุกไอ้นี่
ไม่รู้
วิชามาดำ น่าจะปลุกมาดำผมเคยได้ยินเหมือนคนสมัยแตะก่อนนะ
โอ้ เฮ้ย แกยกขึ้น
ได้ยินเหมือนคนสมัยแตะก่อนเขาพูดว่าพี่ปอบเนี่ยเอยูคู่ก็มาดำออกหากินก็มาดำ
นั่นก็แปลว่าแกไอ้ตัวนี้ที่เขาเลี้ยงไว้ดิ
น่าจะใช่ผมว่าน่าจะใช่ แกน่าจะทำพิธีอะไรสักอย่างไม่รู้
ทวนเอ้ยเขาทำอะไรวะนะ
เขาทำอะไร
ตักลองเรียกเขาดิ ลองเรียกว่า
ยาย
เฮ้ย
เฮ้ย
เขาน่ากลัวเลย
เฮ้ย
เขาชี้ว่าเหรอเขาชี้เราอ่ะ
ชี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ระวังตัว เดี๋ยวคุณได้เลย ทำกินแกรีบเลย แกเนี่ยรู้แล้วว่าเขาอะไรแกรีบเลย
เราเข้ามาปุ๊บเราก็เจอเลยนะ
ตกใจ
ช่วงนั้นไปแล้วมีอยู่ใช่ไหม
เฮ้ย
อย่าหนีอย่าวิ่งนะ
ระวังระวังระวังอยู่
อย่าวิ่งนะอย่าวิ่งนะ อย่าวิ่งนะอย่าวิ่ง อย่าวิ่งนะ
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว แกทำอะไร
เฮ้ยเขา ทำอะไรอะ
แกชี้ให้เราอย่าไปยุ่งนะแกบอกว่าไม่ให้เราขึ้นไปยุ่งกับพวกกะโหลกของแกนะ
นั่นก็โลกหมาใช่ไหม
แกไล่ให้เรากลับบ้านนะทุกคน แกเนี่ยไล่ให้เรากลับบ้านนะทุกคน
แกยังเฮี้ยนเหมือนเดิมแกยังแรงเหมือนเดิมนะคือหลังจากที่เรา
แกคือหัวกะโหลกมา
ไม่ได้มานานนะแต่ว่าแกเนี่ยยังอันนี้เหมือนเดิมเลย
ไม่ได้มานานเลย เขาทำอะไรเขาเนี่ย
แกเนี่ยเป็นตัวที่ ที่
ระวังระวังนะ
ระวังนะระวังนะ
เดี๋ยวมาดูนะว่าเขาจะทำอะไร
เออแกลงแล้วระวังระวังแกลงมาแล้ว เฮ้ยแกมองมา แกไปไหนอะ
โอเค พี่เดินแกเดินรอบ
เขาเดินไปไหนวะ
แกเดินรอบบ้าน
ระวังระวังนะ
แกทำพิธีอะไรสักอย่างไม่รู้นะ
เฮ้ยเฮ้ย ทำไมเฮ้ยระวังระวังพอก่อน
แกเดิน ระวังนะ ระวังระวังนะ
แกมาแล้ว ทำไมแกเดินรอบบ้านนะ
ระวัง ถอยด้วยระวังด้วย
จะไม่ไปพูดผมตกใจเลยนะ
แกทำอะไรวะนะ มันแกว่าอะไรสักอย่างนะ ทุกคนผมว่า รอยอักขระที่ผมเคยมาเห็นนะน่าจะเป็นยายปอบดำนี่แหละเคยวาดไว้ เนี่ยมันแกกำลังวาดอะไรสักอย่างนึง ตลอด ขนลุกว่ะเจออย่างเงี้ย
ระวังตัวนะ เดี๋ยวผมจะลองท่ามานะ ยาย
เฮ้ย
แกชี้หน้าทุกคน ยายทำอะไรครับ แต่ผมว่าเขาคุยกับเราไม่ค่อยรู้เรื่องนะแต่
แกไม่รู้ว่า
พี่ลองคุยพูดกับภาษากะเหรี่ยงดูดิ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยแกนิ่งว่ะ รู้แกรู้เรื่องเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
แกบอกว่าถ้าเราไม่ไปเนี่ยแกจะฆ่าเรา
เขา
ดูภาษามือกันนะจะรู้นะ
ทำท่านะ มัน
ทำท่าเหมือนกับว่าจะบีบคอเรานะ
จะบีบคอเราใช่
โอ้ย
แกเดินเข้าป่า ไปแล้วแกเดินเข้าป่าไป เอาไหมครับตามมาไหม
ดูท่าทางก่อน
แต่ก็ไม่พูดว่าแกไปไหน แกมันจะเดินเข้าป่า
เฮ้ย เคยไล่ให้เรากลับนะ
จะไล่ให้เรากลับไปนะ
เฮ้ย ไม่กันเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย อะไรของเขาน่ะ เฮ้ย
ไล่ให้เรากลับนะทุกคน เหมือนแกเนี่ยจะคล่องขึ้นแล้วนะทุกคน
แกทำอะไรอะ เฮ้ย แกพยายามแบบไล่มนต์ตลอดเวลาเลยนะ
เหมือน เขาเล่นของใช่ไหมพี่ตั๊ก
ใช่ใช่เขาเล่นของ
ใช่เขาเล่นของ
ตัวนี้เขาเล่นของหนักกับพี่สาวเองนะ
พี่สาวเขายังคุยกับเรารู้เรื่องนะ
นี่เขาเล่นของจะแบบคุยกับใครไม่รู้เรื่องแล้ว
นี่เราคุยกับใครไม่รู้เรื่องนะ
แกเข้าป่าไปแล้ววะ
คุยกับพี่สาวนี่ ชอบด่าพี่สาวใช่ไหม ก็ต้องเปิดต้องระวังนะ
ครับผม
แกเข้าป่าแล้ววะ
ไปไหนวะ
เขาตาม
ลองตาม
ตามมา
ลองตามเข้าไป
พี่ว่าไม่ต้องตามดีกว่า
เดี๋ยว
พี่เราว่าเรารอดูสถานการณ์บนบ้านมันดีกว่าไหม
ใช่ไปเดี๋ยวเราลองซุ่มดูที่บ้านทุกคน
อันตรายปะ
ไปดำนี่เลยไปดำนี่เลย
ไปเดี๋ยวผมจะไปดูนะว่า เมื่อกี้ยายจะทำพิธีตรงนี้นะทุกคน
อ้าวไหนไปดูดิ
จะทำพิธีตรงนี้แต่แกก็มาวางนี้ ผมก็ไม่รู้นะว่าแกยายเนี่ยจะทำพิธีอะไรนะทุกคน
อืม
เราไม่รู้แกทำพิธีอะไรนะ
ผมว่าแก น่าจะปลุก มาดามแย้
เป็นไม่ได้นะเพราะ โบราณเขาบอกว่านะ
พวก
ผีปอบมันจะอยู่คู่กับหมาดำใช่ไหม
มาดำ นะ
หรือว่าหมาดำที่แกเลี้ยงมันตายแล้วแต่ว่าแค่ปลุกขึ้นมาเป็นวิญญาณนะ
น่าจะใช่
คนลุกเลย
เพราะว่าพอเวลา คนแก่ พอแบบว่าคนแก่คนเฒ่าเนี่ยแถวบ้านผมเนี่ยเขาคนโบราณเนี่ยเขาจะบอกว่า
อ่าฮะ
ถ้า ปอบเนี่ยบางทีเนี่ยจะเป็นแปลงเป็นม้าดำนะ
อืม
ออกหากินตอนคืน แต่ว่าผมเนี่ยก็ไม่เคยเจอนะแต่ว่าคนแก่คนเฒ่านะกลางตอนเย็นๆเนี่ยใกล้ๆมืดเนี่ย
อืม
คนแก่คนเฒ่าเนี่ยเขาจะไม่ให้เด็กๆออกจากบ้านเพราะว่า อันนี้เนี่ยเขาจะเล่าไอ้พวกเรื่องไอ้นี้ให้ฟังว่า มาระวังมาดำนะ เขาบอกให้รีบเข้าบ้านระวัง มาดำเพราะผมเนี่ยตอนเด็กเนี่ยผมไม่เข้าใจนะว่ามาดำเนี่ยคืออะไรเพราะว่าเราก็ไม่รู้นะว่าเราเด็กเนี่ยคนแก่คนเฒ่าก็เลยเล่าให้ฟังว่าอ๋อมาดำเนี่ยเป็นปอบ
นี่ก็เป็นครั้ง นี่เป็นครั้งแรกที่เคยเห็นเหมือนกันนะ ตกใจเหมือนกันขนลุกเหมือนกันเมื่อกี้เห็นทำพิธี
เพราะผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันว่าปอบเนี่ยทำพิธีด้วย
เขาเมื่อกี้เหมือน
แล้วแต่เกิดมายังไม่เคยเจอเลยนะ
เขาพยายามไล่มนต์ตลอดเวลานะเมื่อกี้เนี่ย
ใช่
ลองขึ้นไปหาเขาดูไหม หรือว่าเราจะรออยู่ตรงนี้รอ
เดี๋ยวเราดูสถานการณ์อยู่ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวเราจะนั่งซุ่มดูว่าแกเนี่ย
เหมือนไม่รู้ว่าเมื่อกี้แกทำท่าทำทางเหมือนว่าถ้าเราเข้าไปเนี่ย เขาจะทำร้ายเราได้นะ
แกจะฆ่าเราให้ตายหรือเปล่าผมไม่รู้นะทำท่าเหมือนบีบคอเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ทุกคน
แกอยู่นะ
มันแกเนี่ยจะโกรธแล้วนะทุกคน
เขาตกใจเลยวะ
มันแกเนี่ยจะโกรธมากนะ
เราควรเข้าไปเดียวอะ
ผมว่าไม่ต้องเข้าไปดีกว่าพี่ตั๊ก ผมว่าเข้าไปเนี่ยเสี่ยงอันตรายมากเลยนะ
ใช่
เข้าไปเนี่ยกลัวจะเอาชีวิตกลับมาไม่ได้นะทุกคน
เพราะ คือแบบเขาจะโผล่มาข้างหลังเราก็ได้เฮ้ย
เฮ้ย นี่วันอะไรวะเรามาทุกวันเหรอเบส
ผมว่า เราน่าจะมาวันผิดแล้วแหละผมว่า เราน่าจะมาวันพระแล้วแหละ วันนี้ของเขาน่าจะขึ้น
เราดันมา เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยพี่ตั๊กเข้ามาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ตั๊กระวังระวังมามุมนี้ก่อนมามุมนี้ก่อน ลงมานี่ลงมานี่
อืม
แกเนี่ยผมว่าวันนี้แกน่าจะ ดุร้ายกว่าวันอื่นนะเพราะวันนี้เป็นวันพระ
เฮ้ย
แกกวักมือเรียกให้เราเข้าไปที่นู้นนะ ตั๊กเอาไงดี
อย่าเย็นใจเย็นใจเย็นใจเย็นไม่ต้องตามไป
แกเดินไปแล้วแก
เขากวางมือให้เราเข้าไปอ่ะ
กวักมือเรียกนะ แกกวักมือเรียกให้เราเข้าไปนี่ เอาไงพี่ แกเข้าไปไหม
แกไปแล้ว ระวังระวังแกแม่งเจ้าเล่ห์เข้าไปแม่งแกหายตัวได้นะ คือถ้าเข้าไปแม่งแกอาจจะแบบล่อเข้าไปก็ได้
ต้องระวังนะทุกคนแกเนี่ย เจ้าเล่ห์มากนะทุกคนอ่อน ที่เพื่อนเบสเจอนี้แกล้งตายนะทุกคนแล้วก็ลุกขึ้นมาทำร้ายนะ
อ่าฮะ ตัวนี้แม่ง ตอบตัวเจ้าเล่ห์จริง คือเรามาถ้าเราเตรียมตัวไม่ดีเนี่ย
รายกาดนะทุกคน เคยโดนแบบว่าโดนน้องหมอนเนี่ยเอามีดอาคมแทงนะแล้วก็ไปนอนบาดเจ็บเลยนะ
อันตรายมาก
อืม อะไร อะไร
ใครดึงขา
อะไร
เมื่อกี้มันมีคนจับขา
เหมือน แกจะเดินแล้วไม่เหรอ
อะไรวะ
ระวังระวัง แกอยู่แถวนี้แหละ หาดูดิ โดนใครจับขาไม่รู้กี้เนี่ย
เฮ้ย
ขนลุกเลยฮะ
ผมว่าเนี่ย แกน่าจะเรียก ให้ลูกสมุนเขาเข้ามาจัดการเรานะ
เฮ้ย
ต้องระวังตัวนะ
เฮ้ย
ว่าตอนนี้อันตรายมากทุกคน
มาสั่งว่าแต่เฉยๆเลยอ่ะ เบ๊
ขนลุกเลยจริงเมื่อกี้เนี่ย
เบ๊
ผมขนลุกเลยนะทุกคนขนนี่ลุกทั้งตัวเลยนะ
ตกใจเลย
มาสั่งว่าแต่เฉยๆอะ
นั่งอยู่เมื่อกี้แม่งโดนมัน ประมาณไหนมันอารมณ์ประมาณนั้นโดนลูบขาแบบ
อันตรายมากทุกคน
ไอเราก็สะดุ้งตามเลย
ผมรู้ว่าเข้าไปอันตรายนะ เพราะว่า
ไปนะ ลงนี่ลงดิ ดูก่อน
จะไงดีพี่ตั๊ก
ไปนะขอหาใต้ถุนก่อน
มีไหม
พี่ว่าถ้าสถานการณ์ไม่ดีนะต้องถอยนะ
เฮ้ย
แต่หมารอบนี้คือเขาแรงมากเลยนะ
เดี๋ยว เฮ้ย อะไร
เหมือนผมจะได้ยินเสียงคนเดินนะ ผมว่าเนี่ย อันตรายมากนะ
จะไปไหมเผื่อเขาโผล่มาแบบ
เดี๋ยว
ข้างหลังเรานะ
ผมเนี่ย
ลองไปดูวะ
เราไม่ต้องเข้าไปดู
เราไม่เข้าลึกหรอกดูทรงละ
เราไม่เข้าลึกนะเราจะแค่เดินไป
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยทักเฮ้ยไอแอบอยู่นั้นน่ะไอแอบ
เฮ้ย
เห็นไหมเห็นป่ะ นั่นมันแอบตรงนั้นน่ะ
ไหน
นั่นน่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ยาย
ยาย
ยายครับ
ไป
แกเนี่ยแอบนะแกซุ่มนะจะทำร้ายเรานะทุกคน
ทุกคนเห็นปะ
เฮ้ยถ้าเราเดินเข้าไปลึกกว่านี้นี่
ถ้าเข้าไปอีกนี่โดนแน่นะครับทุกคน
โดนมันแน่ ทุนเจอปะ ใช่แกแน่ๆทุกคนแกเนี่ย
ใช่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  ผมจำได้นะดีนะผมเตือนพี่ตั๊กก่อนนะทุกคน ไม่งั้นโดนทำร้ายแน่แกเนี่ยซุ่มรอเลยนะทุกคน
เฮ้ยแกขยับแกขยับแกขยับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เห็นไหม
ถอยก่อนถอยก่อน
ถอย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 แกลุกแล้ว แกเนี่ยรอจะทำร้ายโอ้ถือไม้ด้วยทุกคน
โอ้ยถือไม้ด้วย
ถือไม้ด้วยนะทุกคนเหมือนแกเนี่ย
เจ้าเล่ห์จัดเลยเหรอตัวนี้มั้ง
เจ้าเล่ห์จัดเลยนะทุกคน
เมื่อกี้มันหลอกให้เราเขาแบบเรียกเราอะ
แกเนี่ย เรียกให้เราเข้าไปนะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่เขาโยนไม้มาหาเราเนี่ย
แกเนี่ยจะเข้ามา
เขาเรียก
เขาเรียกเราด้วย
ยาย เดี๋ยว
เฮ้ยเขาให้เราเข้าไป
ผมจะลองเดินดู
ระวังตัวนะ
ไประวังนะ
ยายครับ
เฮ้ย พี่ลองคุยภาษาอันนี้เพื่อเขาจะฟังออกเฮ้ย
ตักระวังนะ
ใต้เลยนะเบิ้ลเบิ้ลได้กันเลยอ่ะใต้ไปเด้อ
ระวังนะ มันแก แอบอยู่นะ
เฮ้ย
แกเดินนะ
เฮ้ยเฮ้ย
เมื่อกี้
แล้วเขาโผล่มาได้ไงวะ
เห็นกำลังแอบนะ เขาเดินเข้ามาเดี๋ยว ผมเนี่ยเดินตามเข้าไปเลยนะตัก
ติดตัวมาวะ
เดี๋ยวเราเดินย่องๆตาม จะไปให้เงียบ
ระวัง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 
จะไปให้เงียบที่สุดนะ
แกเดี๋ยวนะ เบสเจน
ระวังระวัง
อันตรายวะ เฮ้ยแกไล่เรา แกไล่เรานะ
ไล่ให้เรากลับไปนะทุกคน
เฮ้ยเบส นี่อะไรอะนี่ นี่ กระโหลกที่เราทิ้งไว้ ชี้นอกหรอ อะไรเนี่ย
เฮ้ย
นะ นี่บอกกระโหลกทำไมเขี้ยวมันยาวอย่างเงี้ย ทุกคน
ทุกคนเห็นไหมครับ
เขี้ยวมันยาวมากอะ
คนเลยวะ
ใช่หมาเปล่าวะ
น่าใช่นะทุกคน
เฮ้ย ดูอะไรอยู่อะ เพียงอย่าบ้าๆออกมาดู เฮ้ย
คืออะไรวะ
ผมว่าเนี่ยน่าจะ
เฮ้ยเดี๋ยวมันคือหัวกะโหลกเลยพี่ตั๊ก
เป็นหัวกะโหลกหมานะทุกคน
มาดำเหรอ
เพราะว่าเนี่ย
เนี่ยมัน
ผมว่านะเหมือนหัวกะโหลกหมามากกว่า
อะไรวะฝนตกวะอะไรเปียกๆวะ
อะไรวะ
อะไรเปียกๆอะ
อะไร
เมื่อกี้มันอะไรตกใส่แขนนะเมื่อกี้อะไร
เฮ้ยพี่ตั๊ก ผมว่า
ดูดีดิ
ล้างไม่ดีแล้วทุกคน ล้างเริ่มไม่ดีแล้ว ไปเดี๋ยวเราถอยก่อนดีกว่า
ไป
ยายเนี่ยหายไปแล้วนะทุกคน ยายหายไปแล้วพี่ตั๊ก
เขาหายไปไหนวะ
ระวังระวังระวังดูหน้าดูหลังไงดิ
อ๋อ
เออ เมื่อกี้เมื่ออะไรมันตกใส่แขนอย่างเงี้ยไม่รู้
ไม่ไหนเขาหายไปไหนวะ
ไปใช่ผม
เบส
เริ่มแบตอ่อนแล้วนะทุกคน
พี่ว่าเราถอยก่อนดีกว่า
ถอยก่อนดีกว่า
พี่ว่าวันนี้น่าจะเป็นลางไม่ดีแล้ว
ถือว่าน่าจะ
คือเราทุกที่เราเข้ามาเนี่ย
ล้าง
เขาจะแอบเราทุกคนแต่ว่ารอบนี้เราเข้ามา เราเนี่ยเจอแกอยู่ในบ้านเลยนะ ผมว่าวันนี้จะเป็นวันเรามาเราไม่ได้ดูวันก่อนแล้วเป็นวันอะไรแน่วันอะไรกันแน่นะ แต่รู้สึกว่าวันนี้เป็นวันที่ไม่ดีอย่างแรงเลย เข้ามาปุ๊บก็เจอแกทำพิธีเลยนะ ผมว่าวันนี้เราจะถอยก่อนนะทุกคนก็ เอาไว้เรามากันวันหลังพิสูจน์วันหลังดีกว่า
สวนหลัง
วันนี้เรารู้สึกว่าวันนี้เป็นวันที่ ไม่โอเคว่ะเราไม่ดูด้วยมันเป็นวันอะไรนะ ก็คือมา
ก็เดี๋ยวพวกผมเนี่ยจะเตรียมตัวเดินทางกลับบ้านแล้วทุกคน
ใช่
ก็ใครที่เข้ามารับชม